เอาในซองดีไหมเอาเอาเอาในซองไปบริจาคที่เนี่ยได้เลย แบงค์ย่อยเยอะ
เงินซองกินไม่อร่อย
เห็นก็มี
เดี๋ยวจะมีเป็ด
รัตนัตย รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาอุปาทะอันตรายาจะอุปปทาจะสัพพโสสัพพทุกขวินาศสันติสัพพภยวินาศสันติสัพพโรควินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอิมเตเชนะธัมมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิตโยรัตติมาภาวิจันติมาสันนัตโทปฏิโยตปฏิชายูตปฏิพรามโน อาตาสัพพะมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะสุวัติโหนตุสัพพทาปุริมาทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรูหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาโลกปาลายสสิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอะโทจะติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติสัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวทัสสาวิกตามิโตเอตังสติงอธิเสยะพรหมเมตังวิหารังอิทมาหุทิขินจะอนุปคัมมสีรวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนหิชาตุปัปปะเสยยังปุนาเรติ ติ สิทธิกิจัง กิจอันใดควรชอบได้ประกอบก่อสร้างกิจนั้น อย่ารุรัง ลุได้ ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมังการใดตั้งใจประดุงบำรุงจงอย่าช้า อย่าเนิ่นอย่าเวลา อุทิศได้พลันพลัน เถิดนา สิทธิการิยะ ตถาคโต สัพพัญญูตรัสรู้จบ มารสยบหลีกแล้วขออุปัตวันตรายแคล้วข้าพ้น พูนเกษมแลนา สิทธิเตโช ชโยนิจังเดชเรื่อง เรื่องปรากฏ ผู้ทรยศปองร้ายจงพันลายแผ่พ่ายของพ้น ภัยพานเทินนา สิทธิลาโภ นิรันตรัง ลาภสิ่งอันใดใด จงหลั่งไหลหล่อล้น ดังหนึ่งท่อทานทน อย่าสิ้นสูญสุดเลยนา สัพพะสิทธิ ภวันตุเต ขอพรสัพพะจงประสิทธิ์ แด่สมาคมศิษย์เก่าไทยสุริยะโดยท่านประธานวีรพันธ์ประสิทธิพิรมและสมาชิกทั้งหลาย อย่าช้า ให้เสร็จสมดังคา พร้อมพรำให้กนิเธอนา